อันนี้ก็ถึง ประมาณไมล์ที่10นะคะ ทางปั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น ทาง ปูพื้นคอนกรีต ราบเรียบมากนะคะ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ถ้าขวามือก็คือแม่น้ำค่ะ แม่น้ำ American River นะคะ ปั่นไปก็จะ ธรรมชาติรอบข้างอย่างนี้นะคะ มีโต๊ะให้นั่งพักระหว่างทางถ้าเหนื่อย นะคะ Alright, keep going, baby. I'm behind you. Faster. ค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นบ้าน คนนะคะ แต่เขาจะทำคูสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อกั้นระหว่าง bike trail กับแม่น้ำเพราะว่าเวลาหน้าฝนถ้าน้ำมันสูงมากเขาก็กลัวน้ำท่วมเขาก็เลยต้องสร้างคูขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะสองข้างทางตลอดนะคะ วันหยุดweekend เราก็จะมาปั่นจักรยานสูดอากาศสดชื่นออกกำลังกาย รับแสงแดดนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นฤดู spring time นะคะ ขอหยุดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมีจักรยานมาเยอะ control ไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้ปั่นจักรยานอยู่ นะคะ แต่ก็พยายามจะให้เห็นสองข้างทางมากที่สุด ด้านหน้าไปโน้นฝั่งซ้ายก็จะเป็น park ค่ะ สวยงามมากนะคะ คนได้นั่งมานั่งปิกนิกกัน
Everyone.
Alright, this is